พอดีจ้ะพี่น้องพอดีพี่น้องพ้องไปสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ มาพบๆกันอีกแล้วกับช่องเปรมยุดาพากินพี่น้องโอ้สุดข่อยคือเซ็กซี่แต่ละหือมื้อนี้ โอ้เอาสุดนี้ล่ะพี่น้องมันก็ตากฝนมาฮอดห้องพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่แม่นอุปสรรคในการหาของกินของข่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ได้มาอีกแล้ว กุ้งเผาพี่น้องได้กุ้งเผากับบักหอยแครงลวกบักหอยแครงก็น้อยน้อยหน่อยดอกพี่น้องลูกหอยแครงดอก โลตั้ง160พี่น้องได้ซื้อมาเครื่องโลกับกุ้งเผาพี่น้อง มามื้อนี้พี่น้องมาแซ่บๆนำกันน้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้ตำเองจ้ะ แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มเพิ่นแถมมาให้พี่น้อง คืออยากกุ้งเผาพี่น้อง ฝนตกบักคักบักแน่พี่น้องเอ้ยแต่มันก็บ่เป็นอุปสรรคในการหาของกินของข่อยเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งเผาพี่น้องมาพบกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้เด้อพี่น้องเด้อทางช่องเปรมยุดาพากินพี่น้องมาจ้ะมาที่นี่มา แซ่บๆนำกันพี่น้อง เริ่มด้วยบักหอยแครงหน่อยของข่อยก่อนเนาะ ลูกบักหอยแครงพี่น้องเอ้ยหายากยากหอยแครงก็ได้ นี่พี่น้อง หน่วยบักหอยแครงข่อยเห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นบ่บุล่ะ หน่อยโพด จ้ำแจ่วพี่น้อง หอยแครงจ้ำแจ่ว พี่น้องเอ้ยสุดยอด เอา หอยแครงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมานี่หอยแครงตัวน้อยๆของข่อยบ่ใหญ่ดอกตัวน้อยๆพี่น้องมา จิ้มน้ำจิ้มเนาะจิ้มน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยมา มันหน่อยแต่มันหนังสดพี่น้อง แซ่บคัก คือเก่าล่ะกินกับข้าวสวยพี่น้อง มาลองกุ้งเผานะพี่น้องเนาะกุ้งเผา กุ้งเผาข่อย แกะบดีพี่น้องเลยค่ะกุ้งเผาข่อยกุ้งเผาตัวน้อยๆอีกแล้วมัน แซ่บเพื่อเก่าแล้วจ้ะสำหรับกุ้งเผาเนาะ จักตัวพี่น้อง มาพี่น้องมา กุ้งเผาข่อย มาจ้ะ โคตรสุดตามด้วยกำเขาพี่น้อง อย่างอื่นไม่ต้องบอกหอดพี่น้องเอ้ย ตามพี่น้อง หัวมัน จิ้มน้ำจิ้มพี่น้องหัวมันได้ พากันเอิ่นว่ากุ้งหัวไข่หัวไข่มันบ่แม่นไข่พี่น้องเป็นมันในหัว มันกุ้งซื่อล่ะพี่น้อง พี่น้องมาจ้ะ เยิ้มๆ สุดยอด หอยแครงพี่น้อง บอกแข่งกับโทรทัศน์อีกแล้วค่ะ มาพี่น้องมาหอยแครงตัวเล็กๆ แซ่บเพื่อกันละพี่น้องเต็มฝา ตามด้วยกุ้งเผา ใหญ่มันขาดตอนพี่น้องเลย มาพี่น้อง สุดยอด ติดอยู่ในฝามันพี่น้อง มันไหม มาพี่น้อง เด้งๆช้ำๆ ดูดแมงครบหามือเลยพี่น้องเอ้ย สามร้อย ตามด้วยหอยแครง หอยแครงตัวเล็กพี่น้อง <laughs> ได้ตัวน้อยมากมัน ลองน้ำจิ้มเขาดูน้ำจิ้มมากกับกุ้งพี่น้องนะ ก็โอเคอยู่พี่น้องแต่สูตรน้ำจิ้มคอยตำมาได้ดอกคอยตำแซ่บกว่า <laughs> มาพี่น้องมา หอยแครง จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็เอาไว้พ้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยว่าสิพาไปกินหยังหรือสิพาไปเฮ็ดหยังกินก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมด้วยนะจ้าทางช่องเปรมยุดาพากินพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพไว้เด้อพี่น้องเด้อฝนตกหลายช่วงนี้ จั่งใดก็ พ้อพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย